สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ARMCINEMA นะครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง reaction ตัวอย่างหนังใหม่ที่น่าสนใจนะครับ วันนี้ครับก็จะมา reaction ตัวอย่างพี่นาค4ครับผม คลิปที่แล้วนะครับก็ได้ทำเป็น recap นะครับผม teaser แรกของพี่นาค4นะครับ ก็ออกมาแถลงการสักนิดนึงนะครับผมคลิป recap เนี่ยผมได้พูดไปบรรยายไปว่า เรื่องราวของอาถรรพ์ผีพี่นาคตนใหม่เนี่ยมันจะเกิดขึ้นอยู่แถวเทศกาลผีตาโขนอะไรอย่างนี้ แต่ว่ามีคอมเมนต์ท่านหนึ่งเขาได้มาบอกแล้วนะครับว่า ที่จริงเนี่ยไม่ใช่เทศกาลผีตาโขนแต่เป็นเทศกาลหน้ากากผีของหมู่บ้านในหนังภาคนี้นะครับผมไม่ใช่ครับไม่ใช่เทศกาลผีตาโขนก็นั่นแหละครับผมก็ตามนั้นเลยนะครับ รอดูกันครับว่าตัวอย่างเต็มจะเป็นอย่างไรนะครับผมก็ไปติดตามพร้อมๆกันได้เลยครับ กับตัวอย่างพี่นาค4ครับ
ถ้ากูทำให้มึงกราบกูเพราะศรัทธาไม่ได้ กูก็จะทำให้มึงกราบกูเพราะความกลัว
โอ้โห
คุณโทรกลับมาที่นี่ทำไมอะครับ
ออมมาให้มาทำธุระที่โบสถ์เก่านะครับ ช่างซ่อมโบสถ์ไปไหนหมดแล้วครับ
ทิ้งงานกันไปหมดละโยม ซ่อมโบสถ์ไม่ได้ยาก มันยากตรงที่มันเข้าไปซ่อมไม่ได้ หน้ากากพวกนี้เป็นหน้ากากที่ใช้ในงานบุญแห่ผี มันเป็นความเชื่อของหมู่บ้านเราครับ
ติน ที่เขา ชอบใส่หน้ากาก
ก็นั่นแหละค่ะคุณโท
เกิดมาอัปลักษณ์มากับเด็กหน้าผี นี่แน่ไอ้หน้าผี
เพื่อนคุณโทเป็นผีพี่นาคเหรอ
เรื่องคุณโท
ทุกครั้งที่เราปราบผีพี่นาคได้เนี่ย ก็เพราะเราช่วยให้เขาหลุดพ้นจากข้อยึดติด
ถ้าจะช่วยไม่ช่วยตอนเขาอยู่ล่ะคะมาช่วยตอนเขาตายเป็นผีเนี่ย มันได้อะไรขึ้นมา
จริง
โอ้โห โอ้โห
มึงก็เปิดอีพอด
มึงนี่แหละ
มึงสิต้องเปิดมึงเกิดวันเสาร์อะ
มึงก็เลือดกูบีเหมือนกันแหละ
แต่กูอ่านมาแล้วคนวันเสาร์ต้องเปิด
กูไม่เชื่อ
เอางี้ไหมมึงเปิดปุ๊บฟาดปั๊บวิ่ง ปลอดภัย
ปลอดภัย
เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับตัวอย่างพี่นาคสี่โหได้รู้อะไรแทบจะเยอะหมดเลยนะครับ ทีนี้เราก็ได้รู้แล้วล่ะว่าผีพี่นาคตัวนี้เป็นใครในเรื่องครับ นั่นก็คือเพื่อนของคุณโทนั่นเองนะครับโดนบูลลี่ว่าหน้าอัปลักษณ์หน้าผี และก็ปัจจุบันนี้เนี่ยเขาได้ตายไปแล้วเหมือนจะตามจองล้างจองผลาญพี่โทมินจุนนะครับผม มาพร้อมกับสโลแกนใหม่เลยคือ ถ้ากูทำให้มึงกราบกูเพราะศรัทธาไม่ได้ กูก็จะทำให้มึงกราบกูเพราะความกลัวโอ้โห บอกได้เลยว่า ผีพี่นาคตัวนี้เนี่ยน่าจะไม่ธรรมดาแน่นอน และเผลอๆมันอาจจะโหดยิ่งกว่าเดิมเลยก็ว่าได้นะครับผมเพราะเท่าที่ดูจากตัวอย่างเนี่ย Mood and Tone นี่แทบจะเป็นหนังสยองขวัญไปเลยครับ เพิ่งจะมีความเป็นตลกนิดๆหน่อยๆตรงช่วงท้าย trailer เนี่ยนะครับ โอ้โห บอกได้เลยว่าภาคนี้นี่ดูลึกลับซับซ้อนมากขึ้นกว่าเดิมเลยนะครับผม ก็มาลองดูกันครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยอาถรรพ์ผีพี่นาคตนใหม่เนี่ยเขาต้องการอะไรจากพี่โทมินจุนกันแน่ และเหล่าพี่บอลลูนพี่เฟิร์สรวมถึงตัวละครใหม่เนี่ยเขาจะช่วยพี่โทมินจุนหลุดพ้นจากอาถรรพ์ผีพี่นาคตนใหม่นี้ได้อย่างไร ก็ต้องรอติดตามกันนะครับผมกับพี่นาคสี่ครับ ตัวอย่างนี้แบบโอ้โหสยองออกมาใช้ได้เลยครับ แทบจะมีความตลกแบบน้อยคือน้อยจริงๆครับผม แต่ในหนังเต็มมันอาจจะฮามากกว่านี้ก็ได้ ใครจะไปดูนะครับผม ก็รอติดตามกันครับ ใครที่เป็นแฟนคลับแฟรนไชส์ของพี่นาคแล้วเนี่ยต้องยิ่งไม่พลาดกับภาคที่ 4 นี้อย่างแน่นอนเลยครับ 22 กุมภาพันธ์นี้ครับ โอเคครับผมจบไปแล้วครับสำหรับการ reaction ในครั้งนี้ ถ้าหากใครครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
มึงก็เปิดอีเฟิร์ส
มึงนี่แหละ
มึงสิต้องเปิดมึงเกิดวันเสาร์อะ
มึงก็เลือดกูบีเหมือนกันแหละ
แต่กูอ่านมาแล้วคนวันเสาร์ต้องเปิด
กูไม่เชื่อ
เอางี้ไหมมึงเปิดปุ๊บฟาดปั๊บวิ่งมับ ปลอดภัย
ปลอดภัย เปิด